ลุงชัยเคี้ยวเลยไม่ต้องลีลา
ก็ฮักเกี้ยวกับคุณ ไว้เนี่ย
ป่าไปเลยก็กินกระมันอย่ากินกระมันกินกระมัน
เนี่ย เอาแหละ
กินเพื่อเอากินเลยอะจืบครับผมมาปะกันแถมแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ มาปะกับผมสองคน ไอ้เสมและลุงชัยครับวันนี้ผมกับลุงชัยมาตามสัญญาที่ฮื้อไว้กับ เอฟ ซี ทั้งหกแสนคนอ่า วันนี้ผมกับลุงชัยมาเนี่ยอย่างครับ
โอ้ มากินหนังควายจีครับ
อ่าวันนี้ผมและลุงชัย มา ทำตามที่สัญญากับ เอฟ ซี ไว้ครับก็คือมากินหนังควายจี ใครเคยกินบ้างครับ เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับว่าใครเคยกินห้องแล้วมันกินตุ๊กกินยาก แต่ก็สำหรับ เมนูหนังควายจีอ่า วันนี้ถึงมันจะยากมอกใดนะครับดูด้านหลังของผม มันจะยากแสนเข็ญมอกใดนะครับแต่ลุงชัยฮื้อสัญญาไว้ก็ต้องเกลก็ต้องกินนะครับมาเอามาดูหน้าตาหนังควายจีกันครับ นี่เลย นี่คือหน้าตาของหนังควายจี นี่ครับปัจจัยหน้าตาพ่อกานะครับนี่คือหน้าตาของหนังควายจีครับ โอ้โห นี่จำนวนเส้นละแต่กี่บาทฮะ
ยี่สิบห้า
เส้นละสาวห้าบาทอ่ะณตอนนี้นะครับก็คือพร้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับหนังควายจีดูว่าโอ้โหอันนี้อยากกินจัดเลย นะครับมามาดูพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับวัยรุ่นลาวาตัวท็อปตัวดังของภาคเหนือ นี่คือชัยลาวาครับ กินเลยลุงชัยไม่ต้องไม่ต้องลีลา
เย้
เอากินเลยโอ้โหมาอย่างโหดนะ เอากินเลย เอา วันนี้ลุงชัยจะมากินโชว์จำนวนสองเส้นพอ ไม่ต้องกินนักนะครับสองเส้นเกี๊ยวเลยลุงชัยเกี๊ยวเลยไม่ต้องลีลา
ก็ฮักเกี้ยวกับคุณ ไว้เนี่ย
ป่าไปเลยก็กินกระมันอย่ากินกระมันกินกระมัน
เนี่ย เอาแหละ
กินเพื่อเอากินเลย ตามสัญญาก็ก้อยเอาไม่ฮั่นหรอไม่ต้องเอาไว้กินเลย ไม่ซักหมอกไตเอา ฮั่นหรอนะเอาก็ อ่าโอเคเอาขึ้นมันหมดเส้นกับว่าไปเลย
หมด
นะไปลีลามละก็สัญญากับเพื่อนเขาต้องขึ้นมันหมดเส้นมันนุ่มนิ่มขนาดละอันนี้ยังปีโป้เลยฮะบอกให้จริง
อืม
อ่ะเอาก็ มันจะไปเหลือคนไปไหน อ๋อมันเหลือคนก่อนมันมาเหลือคน เพราะว่านี่เป็นทำแบบพิเศษดู ดู ดูอ๋อง่ายหรอ อันเนี้ยหันหรือยังครับ ในเมื่อสัญญาแล้วผมก็ต้องทำให้ได้ เนี่ยลุงชัยเพิ่นกึดอย่างนี้เลยว่า ในเมื่อสัญญาแล้วลุงชัยก็ต้องทำให้ได้ เพื่อ เอฟ ซี ที่ฮักทั้งหกแสนคน นี่ครับดู มันมีกระดูกด้วยกัน อ่าโอเคก่อนได้ เดี๋ยวใช้ทั้งหมดเลยอ่า รสชาติเป็นอย่างไรบ้างครับลุงชัยบอก เอฟ ซี เลย
เหนียว
ว่าไปเลย
เออ
ว่ากันยังปีโป้นั่นมันใช่ไง
ไม่ใช่
นี่ยังปีโป้นี่อ่ะ
ไม่ใช่
โอ้โหหมดแล้วครับเนี่ยฮะหนึ่งเส้นโอเคเพราะว่าลุงชัยเพิ่นกินด้วยความยากลำบากแต่ก็ยังทำ คือ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกันนะครับตามสัญญาที่ฮือไว้กับ เอฟ ซี นะครับนี่ หนึ่งเส้นโอเคสำหรับผมก็เป็นกองเชียร์ประดายนะครับ เป็นกองเชียร์ประดาย นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็คงจะต้องจากลากันไปก่อนเนาะแต่ต้องฮื้อหมดปากก่อนนะครับต้องฮื้อกินหมดปากก่อนครับ ถ้าบ่หมดก็ยังไปไหนมาได้เด้อ ก็ไม่อยากเอาแหมเส้นแถมเอฟ
มาเอา
ซี
มาเอา
เขาแถมเพื่อนแหมเส้นหมอเขา
มาเอา
ว่าจะแถมเพื่อเพิ่มเส้นนี่
มาเอา
โอเค เสร็จสิ้นจบบริบูรณ์นะครับสำหรับคลิปนี้โอเคทำตามสัญญาแล้วนะครับ โอเค bye bye ก่อนลุงชัยบอก bye bye เอฟ ซี ก่อนขอบคุณครับขอบคุณ
บ๊ายบาย
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามเข้ามานะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
จืด ปล่อยเส้น
แต่ก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
อ้าว